เฮ้ย เอ้ยสนุกจังสนุกจังเลย เอ้ยเธอทำอะไรอยู่เนี่ย เธอถามฉันเหรอ นั่งใกล้ทีวีเลยไหม เออไม่เป็นไรหรอกนี่มันโต๊ะทำงานฉันนี่คอมฉัน เออ นี่พวกเธอร้อนกันไหม ร้อนสิแอร์เสีย พวกเราต้องเปิดพัดลมกันกี่ เครื่องกันแน่เนี่ย เออใช่ แล้วนี่เธอทำอะไรอยู่เนี่ย ฉันก็ลองซ้อมพับเย็บอะไรอย่างอื่นน่ะ ซ้อมเย็บทำไม ฉันลองเย็บดูลองกดเปลี่ยน อันนี้มันดูดีนะเธอลองทำดิ ฉันลองทำอยู่เนี่ยทำกล้วย <laughs> เมื่อกี้เธอพูดว่า เย็บเหรอ ใช่ แม่ฉันบอกว่าเย็บเรียกเย็บ ไม่ใช่เรียกแบบ ปิ้นน่ะเป็นสามมิติอ่ะ อ้าวเหรอ ฉันก็ไม่รู้ว่าเธอซื้อเครื่องมาจากไหนหรอ พอดีฉันซื้อเครื่องจากห้างมาอ่ะ ฮะนี่เหรอ ไม่มีแล้วมั้งมันหมดแล้วอ่ะ ร้านมันปิดไง อ้าวเสียดายร้านอ่ะ นี่นิชาฉันอยากได้แหวนมาเล่นจัง เล่นกับตุ๊กตาน่ะเหรอใช่ใช่สิ อันนี้ ไม่เอากล่อง นั้นฉันมีแหวนอันเนี้ย ฉันซื้อเองนะแพง แต่นี่ให้เล่นอย่างเดียวไม่ได้ให้นะแต่แค่ให้ยืม เล่นอย่างเดียวอ่ะ ได้ ขอบใจ ไม่เป็นไร ฉันได้กล้วยลองกินดีกว่า มันกินไม่ได้นี่มันเป็น ของปลอมพลาสติกนะใช่ฉันลืมไป ฉันขอทำอีกดีกว่า เป็นเอ้ยอันนี้ฉันให้เธอเอามาเล่นขอบใจมากฉันอยากได้มาพอดีเลยเล่นๆสนุกจังฮ่า นี่แหวนฉันให้เธอ ว้าเป็นบ้านฉันได้เลยใช่ใช่ใช่ เฮ้ยหมดเล่นเล่น ดอกไม้ นี่ป้าลอมเธออยากได้ดอกไม้ไหม โอ้โหดอกไม้ ขอบใจ ฉันมีดอกไม้อีกนะอยู่ในนี้ ให้ยืมเล่นนะมันเป็นจากที่ตั้งโชว์ ขอบใจฉันจะมาสะสม โอ้ เหมือนเบลเลยเบลอะไรเหรอ ในการ์ตูนที่มีดอกกุหลาบไงแค่มันเป็นสีทองอย่างเดียวอะ ใช่ กล้วยฮ่าฮ่าตุ๊กตาจ๋ากินเลย โอ้ยร้อน โอ้ย โอ้ย ไปร้านอาหารที่เย็นๆกันไหมดีเลยดีเลยนั้นฉันเตรียมตัวเก็บของก่อน โอเคปะ เอ้ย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 ฉันลืมอะไรบอก เธออะไรไปฉันขอปิดเกมก่อน นี่ฉันมีอะไรจะบอกเธอ ในร้านอาหารน่ะที่หนึ่งอ่ะฉันได้ยินอ่ะมันมีช็อกโกแลตเยอะมากเลยลองไปกินไหม จริงเหรอแล้วเรากินได้หมดเลยไหมอ่ะของใช้อ่ะไม่ได้สิห้ามกินนะ มันแค่ทำเป็นช็อกโกแลตอย่างเดียวอ่ะแค่เคลือบช็อกโกแลตแต่มันใช้ยังได้เหมือนจริง ก็คือของใช้นั่นแหละแค่เอามาเคลือบช็อกโกแลต แล้วเราสามารถเลียได้ไหม ฉันบอกแล้วไงทำอะไรมันไม่ได้เลยใช้ได้อย่างเดียว อ๋อ เฮ้ยฉันเก็บเกมก่อนไอ้นี่ ไอ ทำยังไง เก็บมือถือใส่เข้าไป โอเคใส่นี่แหละ ไปกันเถอะ เย้ เราจะมาวาร์ปกันนะเอาอันนี้ไปทำไม มา3 2 3เย้พวกเราที่นี่แล้ว ฮะ ทำไมทุกอย่างเป็นช็อกโกแลตหมดเลย แต่ลูกไม่ได้เป็นไง ใช่ค่ะ แค่มาดูหรือว่าแค่มากินคะ แค่มาดูค่ะกลัวว่าเผลอกินของใช้ค่ะกลัวติดคอ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ไม่เอาดีกว่าค่ะหนูกลัว โอ๊ย ก็ไม่เป็นไรนะคะแค่มาดูอย่างเดียวก็ได้เพราะที่เนี่ย ก็ได้ดูอย่างเดียวได้เหมือนกันค่ะ ค่ะ ว้าว เมืองช็อกโกแลตหรือไงเนี่ยเคลือบช็อกโกแลตหมดเลยแล้วมันเคลือบจากไหน ฮะหมาก็เคลือบ ฮะทำไมหมาก็เคลือบ พอดีผมเคลือบครับเพราะว่าผมหิว วับวับ นี่พิชาหมาพูดได้ด้วยเหรอ ไม่รู้เหมือนกันน่ะ มีใครพากหรือเปล่า ฉันพากเอง ฉันพูดเสียงลองพูดเสียงมา ร่องร่อง ผม อยากกินช็อกโกแลตเอง ว้าวตกใจแล้วก็หมาพูดได้ค่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ ว้าวของช็อกโกแลตเต็มเลยขอลองเปิดดูได้ไหมคะ ได้ค่ะ แต่เปิดแล้วเคลือบช็อกโกแลตใหม่ไม่ได้นะคะ ทำไมเหรอคะ เปลืองค่ะช็อกโกแลตอยู่ที่บ้านค่ะ บ้านหนูเอาเหรอคะน้อง ใช่ค่ะ พอดีช็อกโกแลตอยู่ที่บ้านตอนเวลาเคลือบเนี่ยต้องเดินไปเดินมาค่ะตอนนี้อยากนั่งมากเลยขาเนี่ยขา มันเจ็บสุดๆแล้วค่ะ เดินไปเดินมา เดินไปข้ามถนน ไป มา เออค่ะค่ะ อ๋อ ว้าวทุกอย่างมี Chocolate หมดเลย ว้าวช้อนส้อมก็เป็นเหมือนกัน ว้าว ขอลองเปิดดูได้ไหมคะ ก็บอกไปแล้วไงคะว่าได้ ได้ค่ะได้ค่ะ น้ำแครอท เปิดได้ครั้งเดียวนะคะไม่นั้นเดี๋ยวคุณต้อง เอาอะไรเหรอคะ กลับไปบ้านเพื่อไป เคลือบ Chocolate ให้ไหมคะ ไม่เอาหรอกค่ะเพราะว่าไม่รู้บ้านคุณค่ะ อ้าวเดี๋ยวหนูบอกไหมคะอ๋อไม่เอาหรอกค่ะ ก็ได้ค่ะ ฮ่า คุณชื่ออะไรเหรอคะ Mr. Ice Cream Ice Cream <laughs> เสียงอะไรเหรอคะ อ๋อ เสียง โอ้ยหยุดได้แล้วค่ะ ก็ได้ค่ะ เสียงอะไรเหรอคะ เสียงหมาเห่าค่ะ ลูกหมาน้อยน้อย โอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วอย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะคะ บาย บายค่ะถ้าใครเคยเห็น Chocolate หรือว่า ใครเคยเห็นร้าน แบบทุกอย่างเคลือบ Chocolate อย่าลืมคอมเมนต์มาให้ด้วยนะคะบาย ไม่รู้มีจริงหรือเปล่านะบาย